GMM Z ภูมิใจเสนอศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกออกไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์ที่ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง เสือใต้จะคว้าชัยได้หรือไม่ ห้ามพลาดฮอฟเฟนไฮม์พบบาเยิร์นมิวนิก คืนวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนนี้ 20:15 น.เป็นต้นไป สดพร้อม live studio ที่ GMM Football Max ทุกนาทีมีแต่บอล และรับชมคู่อื่นๆที่น่าสนใจ สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์คีเว คีเว เท่ทุกเส้นทาง 3K แบตเตอรี่ เกมสงครามรถถัง World of Tanks น้ำดื่มตราสยาม อาหารเสริม OMG